คลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะมาเดินน้ำยานะ เดินแบบชัดๆนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมา นานแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเลี่ยมรูปนะครับ หลังเรียบ ด้านหลังนี้แผ่นหนึ่งมิลนะครับ เรียบร้อย จะเดินทำกระจกเฉพาะด้านหน้านะครับ รูปภาพตัวนี้นะ เราต้องเช็ดต้องล้างดีๆก่อนนะครับ อะคิลิกนะ ผมเช็ดผมล้างแล้วนะครับ ผมล้างอะไรเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเดินนะ เดินน้ำยาให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้เดินหน้าเดียวนะครับ เดินหน้าเดียว คือด้านหลังนั้นทำเป็นเรียบไปเลยนะครับ หลังเรียบไปเลย ส่วนอันนี้นะครับผม ขวดอันนี้เป็นขวดกาวร้อนนะครับ ขวดกาวร้อนเราซื้อขวดเปล่าๆมา แล้วก็เอาน้ำยาประสานใส่นะครับ เดินน้ำยานะครับ เราจะ ยิงทีเดียวจบเลยก็ได้ หรือว่าจะเติมก็ได้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพเราต้อง เราต้องระวังนะ อย่าให้น้ำยามันเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำยาเข้าเนี่ย รูปภาพเสียหายนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือเดินฝั่งเดียวเสร็จเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> องค์เนี้ย จะนูนมากนะครับ จะนูน เวลาเรากดกระจก ตัวฝามันเนี่ยนะครับ เราก็ ตัว ตัวผู้มันของผมตัวนี้มันสามมิล แต่ว่า มันยังต่ำไปนะครับ สามมิลก็ถือว่าต่ำไป ทีเนี้ยเราก็ใช้วิธีการโดยการลองบล็อกเอานะครับ เราก็ลองสองมิลขึ้นมาเป็นห้ามิลนะครับ คือ เราทำให้กระจกนั้นมัน พ้น พ้นจากหน้าพระนะครับ พ้นจากหน้าพระ เราก็คำนวณเอานะครับว่าหน้าพระ สูงเท่าไหร่ บล็อกเรา ตัวผู้เราสูงเท่าไหร่นะครับ ก็คำนวณเอานะ ผมเล็งก่อนนะครับ ผมเล็งต้องได้เอาสายไฟนะครับเนี่ยผมเล็งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เดินนะเดินน้ำยา การเดินน้ำยาไม่ต้องไปรีบนะครับไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายนะ มันไม่แห้งก่อนหรอกนะครับ ถ้าถ้าลักษณะนี้ผมก็ฉีดทีเดียวนะ ฉีดรอบเดียวจบนะครับ หนีบ การหนีบเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าห้ามหนีบ สลับซ้ายขวานะก็แล้วแต่นะครับผมหนีบสลับซ้ายขวา เอาที่เราถนัดนะครับเอาที่เราถนัดนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวหรอกนะครับ <coughs> ถ้าเราหนีบเราถนัดยังไงเราก็ทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ <coughs> ที่สำคัญคือการทำความสะอาดฝาเนี่ย มันจะต้อง สะอาดจาก ตอนที่เราเดินน้ำยานะครับเพราะว่า ถ้าไม่สะอาด มันสกปรกหรือมีคราบมีอะไรต่างๆ ถึงเราจะขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะครับมันอยู่ด้านใน อันนี้เป็นพวก ลงยานะครับพวกเหรียญลงยาเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ขึ้นมาอีกเพราะว่า บางครั้งน้ำยาโดนแล้วมันจะเสียนะครับ บางครั้งน้ำยาโดนเหรียญเนี่ย พวกน้ำยาที่เขาลงลงยาที่เขาลงไปมันอาจจะเสียหายนะครับ จะสังเกตนะครับว่าขอบข้างผมเหลือไว้นิดเดียวนะครับ ผมไม่ได้เหลือไว้เยอะนะ ผมเหลือไว้แค่พอเดินน้ำยาได้แล้วก็เวลาเราตัดมันก็จะได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมก็เดินรอบเดียวครับ ทีนี้ผมจะไล่นะครับผมจะไล่อย่างนี้นะครับ บีบไว้อย่างนี้นะครับ บีบไว้เพื่อเพื่อให้น้ำยามันออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นการช่วยกันในระดับหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมนะครับน้ำยาวิ่ง ดูกันเพลินๆนะครับคนที่ไม่ใช่ช่างก็ดูได้นะครับ บล็อกเนี่ยพยายามผมส่วนมากเวลาผมทำบล็อกนะครับผมไม่เอากว้างนะ ผมจะทำบล็อกให้แคบนะครับ คือมันจะดูสวยกว่านะครับ สวยกว่าบล็อกกว้างๆนะครับ เป็นความชอบ แล้วก็ลูกค้าหลายคนก็ก็บอกอย่างนั้นนะว่า คือบางทีดูกว้างๆแล้วมันมันเทอะทะนะครับ ก็เน้นเอาแคบๆนะครับเน้นแคบๆ พวกนี้ผมเดินแบบรอบเดียวครับพวกนี้เดินแบบรอบเดียวเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องเดินหลายรอบ บีบไว้นะครับ บีบไว้เลยนะครับ กันน้ำยาเข้านะครับ กันน้ำยาเข้าข้างใน รอบนี้เดินอยู่ห้าองค์นะครับเดินอยู่ห้าองค์ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดก็รุนแรงนะครับ รุนแรงนะ แต่ก็งานก็ยังมีตลอดนะครับ คือบางคนนะผมเห็นหลายคนแล้วนะครับ ตอนนี้อาศัย อาศัยทางไสยศาสตร์แล้วครับคือ หาเครื่องรางหาของขลังอะไรต่างๆที่ว่าสามารถกันนะครับ เอามาเลี่ยมนะครับ คือเป็นความสบายใจนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ งานก็ถือว่า ได้ทำทุกวันอยู่นะครับแต่ว่ายอดจำนวนก็ลดลงนะครับก็ถือว่าลดลงอยู่เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ออก เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ <coughs> ทีนี้ก็มา ฝาหลังนะครับ ฝาหลัง ฝาหลังนี่ก็จะแบนนะ ผมจะเอาแบบเรียบๆนะครับ <coughs> ที่ผมไม่ได้ค่อยทำคลิปเพราะว่าผมไอนะครับ ไอจาก ไม่ได้ว่าไอโควิดหรอกครับ ผมแพ้นะครับแพ้อากาศแพ้อะไรต่างๆก็ ก็เลยไอนะครับไอแล้วก็ ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไม่ได้ทำมา มานานนะครับ รอบนี้เห็นว่ามีงานหลากหลายดีนะก็เลยอ่ะ อัดลงสักหน่อยนะครับ ถ้าด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ย เดินน้ำยาด้านหลังนี่พยายามบีบไว้นะครับ ดีที่สุดนะครับ คือก่อนที่จะหนีบนะครับพยายามบีบอย่างนี้นะครับพยายามบีบไว้ก่อนนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเวลาเราบีบแล้วเราอย่ายก เราอย่ายกมือขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ อากาศเวลาเราบีบอากาศมันก็จะออกข้างนอกนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับการบีบ <coughs> คลิปผมไม่ได้เน้นเรื่องการสอนนะครับ ไม่เน้นเรื่องการสอนการอะไรหรอกนะครับผมก็ ยังไม่กล้าขนาดนั้นนะแค่แชร์นะครับแค่แชร์การทำงานนะครับ แค่แชร์ความรู้บางอย่างนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับไม่ต้อง คิดอะไรมากมายนะครับ ดูกันเพลินๆ ที่ผมยกออกจากหน้ากล้องนี่คือผมไปเล็งกับไฟนะครับ ผมเอาไปเล็งกับแสงไฟนะครับ ให้มันตรง ทีนี้ถ้าใครแบบว่า ไม่แน่ใจว่าเราจะเดินเต็มไม่เต็มก็เดินหลายรอบก็ได้นะครับค่อยๆหยอดเอาก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับในวิธีการนะ คือประเด็นคือเราทำยังไงก็ได้ให้น้ำยามันเต็มทั่วหมดนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาบีบนี่ <coughs> ไม่ต้องยกมือออกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องยกมือออกนะครับบีบไปเลยนะ ถ้าจะบีบต้องบีบไปเลยนะครับถ้าจะไม่บีบก็คือไม่ต้องบีบนะครับ แต่ผมจะบีบนะครับผมจะบีบทุกอันนะครับ คือทดลองแล้วได้ผลว่า น้ำยาไม่กระเฉาะครับ น้ำยามันออกนอกนะครับมันไม่เข้าใน มันดันออกนอก แต่ถ้าเราไม่บีบบางทีน้ำยามันก็กระเฉาะไปเข้าข้างข้างในนะครับเพราะว่าผมทำบล็อกแคบ ผมทำบล็อกแคบนะครับ บล็อกแทบจะชิดขอบเหรียญนะครับ ทำบล็อกแคบๆบล็อกแคบๆเนี่ยมันดูกระทัดรัดดูสวยดีนะครับ คนโบราณแต่ก่อนเขาทำเขาก็ทำแคบๆนะครับเขาก็ทำแคบเลยนะครับ ก็มาระยะหลังมาคนกลัวว่าจะผิวพระเสียโดนน้ำยาโดนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่จริงผมมองว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับ น้ำยาโดนพระไม่ค่อยเสียนะครับถ้าถ้าไม่ใช่พวกลงยาพวกอะไร เพราะว่าเขาก็เอาน้ำยานี่แหละครับล้างพระ ถ้า ถ้าหากว่าน้ำยาทำให้พระเสียเนี่ยเขาคงไม่เอาล้างนะครับผมเคยเอาทดลองนะผมเคยเอาลองนะครับผมเคยเอาลองล้างพระก็ล้างได้นะครับ ล้างได้แล้วไม่เสียหายด้วยนะครับ เพราะน้ำยานี่แหละครับล้าง ล้างคราบล้างความสกปรกนะครับ แล้วก็ดู ผิวพระก็ไม่เสียครับผิวพระไม่เสียนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าโดนน้ำยาแล้วผิวพระเสียเนี่ยเป็นผมว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่นะครับ มันไม่เสียนะครับแต่ถ้าเป็นพวกลงยาพวกอะไรต่างๆลงยาเย็นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ควรที่จะให้โดนน้ำยานะครับ มันจะลอกไม่ใช่แล้วหรอกมันจะลอกนะครับ ไม่ตรงมาตรงนี้ ต้องเล็งทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ต้องเล็งดีๆ ซ้ายขวาบนล่างให้ตรง ตรงแล้วก็ยิงน้ำยานะครับ <coughs> เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมเดินห้าองค์เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยองค์สุดท้ายละ ง่ายๆนะครับไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการเดินน้ำยานะครับ แต่ถ้าคนที่ทำใหม่ๆก็เป็นขั้นตอนที่ยากอยู่นะครับ หยิบเลยนะครับมันก็จะเห็นไหมครับมันจะมีเรียกว่าจุดเดือดของน้ำยานะครับมันหาทางออก คือถ้ามันไม่ออกข้างมันก็เข้าในครับเพราะฉะนั้นเราบีบให้มันออกข้างนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยห้าองค์เสร็จนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปครับ